อุ้ย
หลายลูกอุ้ยได้จริง ได้จริงได้จริง อ๋ออ๋อต้องดึงขึ้นไปข้างบนอีกเหรอ อ๋อแล้วก็ขยับ อุ้ยไม่หลุดนะ
เรียบร้อย
ได้เลย ปล่อยสิ
เฮ้ยเอ้าทำไมไม่ปล่อยอ่ะ
เอาไม่
อุ้ยมันคาว่ะ มันคาหนาม
เอา ไม่ปล่อยละ
ไม่ปล่อยด้วย ไม่ยอมปล่อยด้วย
โอ้ย ขนมปังนมควาย นี่ไงไอติมนมควาย
กดให้หนูหน่อย เอาคน หนึ่งจ้า
นะคะอินเสื้อควาย ไหนนะเสื้อเนี่ยนมควาย เนี่ยนมควาย โอ้ ลูกใหญ่มาก มันคือของจริงเนาะ เหี่ยวแล้วเนี่ยโอ้มันใหญ่มาก
ดูลาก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 
นี่ก็คือ butternut นั่นเอง โอ้ใหญ่มากแดงมากอ่ะ แดงมาก
กินเต็มลูกลูกกินเต็มลูกครับ
กินทั้งลูก
กินเต็มใบฮะกินเต็มใบ กินเต็มใบฮะกินเต็มใบ
มะเขือเทศอะไรคะ
กินเต็มใบฮะ
เป็นมะเขือเทศพันธุ์อะไรคะ
แล้วก็เดี๋ยว เป็นตัวนำเข้าจากสเปนฮะ
อ๋อ
เดี๋ยวมีสีแดงฮะลองทานดูครับ
เออหนูไม่กิน
ไม่เคยทานเลยเหรอครับ
ไม่ชอบ
ผมมองหาคนที่ไม่ทานมะเขือเทศในงานอยู่
พี่เขาขายเมล็ดพันธุ์ เดี๋ยวใส่ชุดแดงนะตัวใหญ่มาก โอ้
สงสารนะมันต้องเจ็บตัวมาก
ทำไมอ่ะ
ถ้าไม่เห็นช็อตไฟไหมน่ะ นั่นน่ะ ความรู้มันอยู่นะ
เอาเหรออ๋อเนี่ยนะ
มีสองตัวนะสีดำด้วยนะเห็นป่ะ
โอ้
นู่นน่ะ
เดี๋ยวไปดู นี่ชื่อพี่ลายนะนี่ นู่นอีกตัวมองไม่เห็นนะสิ ทำไมพี่ถั่วหวาน อู้ตัวอะไร
พี่หนาว
ฮะ
พี่หนาว
เหงาเหรอ
หนาวดิ
โอ้ ดำปีเลยอะ
พี่กับตันไอ้นั่น
ตัวนี้ชื่ออะไร
ไอ้ลาบูบู
โอ้ยหลับ
มันไม่ใช่มันคือลาบูควาย
ฮะ
มันคือลาบูควาย
ลาบู
ห้ามสัมผัสอ่ะ มันออกมาทำไมอ่ะ
เอ้าออกไปอยู่ใต้ต้นไม้
เฮ้ยมันให้อาหารได้เหรอฟ้าไม่ให้อาหารได้
มีนกด้วย
วินดูเขาแก่ง อินตัวนั้นฉี่ตัวนั้นฉี่ นั่นฉี่
ไปดูมันสิ
หมู
หมูอ่ะผมไม่ชอบหมูอ่ะ
นกกระจอกเทศกัน
อิน
เขาไม่ได้ฉี่
นกกระจอกเทศ
เขาไม่ไปเฉียบไปขี้ มันร้ายมันร้ายอยู่
อุ้ยอินถอยหน่อยถอยหน่อยนะกลัว
ว้าย ฉันไม่ดี
อุ้ยอุ้ยงู วิ่งมาเจองู
นี่ไปแล้ว
ฮะ งูข้างล่างมีไหมอุ้ยอันนี้งูขาว นี่อะไรคะ
มันมีถ่ายรูปกับงูด้วย
ฮะ เอางูออกมาถ่ายนี่ไก่ไม่เคยเห็นไก่เลย ใช่ไหมล่ะ เนาะ แมวจะแมว ย น่าเอ็นดู นคือเขาก็ไม่มีขนเลยใช่ไหมคะ
มีครับ
แค่เนี้ยนะ
ใช่ครับ แล้วก็มีตรงใบหน้าเขาด้วยครับ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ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  น่ารัก อ๋อ เหมือนลูกเลยนะ
เหมือนลูกน้อยเลยครับ
โอ้ยน่ารัก <laughs> ของปลอมของปลอม บาฮีเหลือง โอ้ โห ใหญ่มาก
ใหญ่มาก
โอ้ อันนี้อะไร
พี่เหรอ ติ๊กตอกติ๊กตอกขอนึกนิดนึง ทายว่า50เฮ้ยพี่ ไม่ใช่แล้วพี่โกหกถูกแล้ว
อันนี้มันจะเฉพาะ
เออ100อันนี้ก็คือว่า อันนี้มันครึ่งของอันนั้นใช่ไหม ชื่ออะไร
เนี่ยไปผัดใส่กุ้ง
อ๋อ อู้ขายส้มตำเลย <laughs> อ๋อ พี่เขาตำส้มตำจ้า มันนวลมาก มันนวลเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยากกลับบ้าน อาก้อยถามว่า จะไปทันไหม
เอามาจะมีแต่เห็ดมิลกี้
เห็ดเนี่ยใช่ไหม
ใช่จะเห็ดมิลกี้
ทำอะไรกินทำอะไรกินไอดี
ทำเมนูอาหารได้ปกติทั่วไปเลยจ้ะ
ใหญ่มาก
มิลกี้
จ้ะมิลกี้
น่ารักมาก
เอาไปปลูกได้เลย
ก็คือเอาไปตั้งไว้
ใช่เอาไปตั้งไว้แบบเนี้ย